สวัสดีครับ ปีใหม่นะครับ 2566 นะครับ ก็มีความสุขครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ การทำมาหากินก็ให้ราบรื่นนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ไม่ได้ทำ เมนูใหม่ๆมานะครับวันนี้ก็จะเริ่มเข้าครัวสำรวจกันนะครับ ว่า เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะทำอาหารในวันนี้นะครับ นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับ ที่บ้านเราก็มีผักพืชสวนครัวเยอะนะครับ อันนี้ผักแพรวนะครับ ขึ้นช่าย ต้นมะกรูดก็มีนะครับปลูกนะครับ สวยครับมีใบเยอะนะครับ ผักพืชสวนครัวปลูกไว้ เอาไว้กินเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตลาดนะครับ ที่มันปลูกได้นานแล้วก็ไม่ ค่อยตายนะครับ อย่างเช่นมะกรูดนะครับ นี่ครับ ต้นหอมก็มีนะครับ ต้นหอมนะครับ ใส่ปลูกใส่กระถางอย่างนี้นะครับปลูกไว้ นะครับ เอาไว้ กินเองแล้วก็อีกอย่างมันปลอดสารเคมีด้วยนะครับ ไปตลาดบางทีบางครั้งเราอาจจะ ไม่ค่อย สะอาดเท่าไหร่ อาจจะมีสารเจือปนอยู่ในผักนะครับ แต่ที่ต่างประเทศก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยฉีดยากันออร์แกนิก แต่ว่าที่บ้านเราอาจจะฉีดยานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเมนูอาหารในวันนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ วันนี้ไม่ยากครับ ครับไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ได้เนื้อมาชิ้นหนึ่งก็เป็น เนื้อวัวนะ เป็น beef sirloin steak นะครับเนื้อติดมันนะครับ แล้วเราจะมาทำเมนูในวันนี้นะครับ ล้างน้ำก่อนนะครับ เนื้อซื้อจากตลาดมานะครับ ครับวันนี้ทำสัก2ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ชิ้นหนึ่งประมาณ180 กรัมนะครับ เป็น beef sirloin นะครับ ครับนำเนื้อมา เอาค้อนทุบเนื้อหน่อยนะครับ เพื่อเวลาหมักเครื่องปรุงจะได้เข้าไปในเนื้อได้นะครับ ครับก็เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องปรุงอินกรีเดียนต่างๆนะครับ ครับเครื่องปรุงเราก็จะอยู่ ในขวดนี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า กัน แมลงแปลกปลอมเข้าไปใน ซอสเราได้นะครับ ก็จะมีพริกไทยน้ำมะขามเปียกน้ำปลา ซีอิ๊วขาวซอสภูเขาทองนะครับซอส ปรุงรสนะครับ เหล้าจีนนะครับ นี่นะครับเครื่องปรุงรสมีน้ำปลาด้วยนะพริกป่นมาทำน้ำจิ้มนะครับ ผมพริกไทยนะขาดไม่ได้ แล้วก็ มีน้ำมันงาด้วยนะครับหมักนะครับ ครับก็เตรียมภาชนะ เอาเนื้อที่เราล้างแล้วทุบเรียบร้อยนะครับ ลงในกะละมังนะครับ ครับปรุงเครื่องอัตราส่วนต่างๆนะครับ ก็ใส่ตามความเหมาะสมนะเพื่อนๆนะครับไม่ต้องมากนะครับเพราะเรามีน้ำจิ้ม ที่เราจะทำไว้จิ้มนะฮะอันนี้หมัก น้ำมันงาซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว อย่างละหน่อยนะครับไม่ต้องมากครับเพราะว่าเราไม่เน้นการหมักมาก แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมันงาเพื่อให้มัน หอมนะครับ แล้วก็มีเหล้าจีนด้วยนะครับ ครับใส่เหล้าจีนมาหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ อาจจะใส่เบียร์ก็ได้วิสกี้ก็ได้นะครับ ตามถนัดครับตามชอบ วันนี้ เมนูครับเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับ พริกไทยหน่อยนะครับพริกไทยเพิ่มหน่อยนะครับ หมักทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับค่อยเอามาย่างนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มครับ ครับวันนี้ครัวที่บ้านก็จัดใหม่นะครับ กว้างกว่าเดิมนะครับ การถ่ายเทอากาศถ่ายเทได้ดีครับควัน แล้วก็ได้เตาใหม่ด้วยนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับวันนี้ทำเนื้อย่างนะครับ ครับเตรียมกระทะตั้งน้ำกระทะเชฟรอนนะครับ วันนี้ขออภัยเลยครับอาจจะมีเสียง เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับบินอยู่บนฟ้าอาจเสียงดังครับ เพราะตรงที่พักอยู่มันใกล้สนามบินนะครับ ย่างครับ ย่างไม่ต้องสุกมากเอาแค่มีเดียมปานกลางสุกปานกลางนะเพราะว่าถ้าสุกมากมันจะเหนียวนะครับ กลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆครับ ครับเราย่างเสร็จแล้วครับต่อไปก็จะเอามาหั่นนะครับ ครับหั่นนะครับหั่นบางๆนะครับ การหั่นเนื้อเนี่ยให้หั่นตัดลายเนื้อนะครับ ถ้าหั่นเราหั่นตามลายเนื้อเนี่ยมันก็จะเหนียวนะครับ หั่นตัดลายเนื้อ กำลังดีครับออกแดงๆหน่อยมีเดียมนะครับรสสุกปานกลางไม่สุกมากครับ เฮลิคอปเตอร์บินตลอดเลยครับ บน หลังคาบ้านครับอาจจะเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ครับก็หั่นต่อครับ หั่นบางๆนะครับเนี่ยครับน่าทานมากครับ สีสันนะครับ เนื้อย่าง วันนี้ทำเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มต่อนะครับซอส ครับเราก็ มีผักได้ผักมาเพิ่มนะมีผักสะระแหน่ด้วยนะครับ สะระแหน่ผักกาดหอม แตงกวามะเขือนะครับอันนี้เป็น แต่เป็นสวนผักนะครับ น่าทานมากครับเพื่อนๆครับ ครับใส่ข้าวคั่วไปสัก2 ช้อนชานะครับ ปรุงแบบง่ายๆครับนะครับ ใส่เครื่องปรุงหน่อย ผงปรุงรสนะครับ ครับน้ำมะขามเปียกนะครับ ก็น้ำปลาสักประมาณสักช้อนโต๊ะนึงครับไม่ต้องใส่เค็มมากเดี๋ยวจะเค็ม2 ช้อนชา1 โต๊ะครับ ครับก็คนให้เข้ากันนะครับถ้ามัน ข้นไปเราก็ใส่อาจจะใส่น้ำซุปหน่อยก็ได้น้ำร้อนก็ได้น้ำซุปก็ได้นะครับ ต้นหอมซอยครับนะครับ ผักชีหน่อยนะครับ หอมนะครับ จิ้มแจ่วแล้วเราจะใส่น้ำมะนาวสักนิดนะครับ แต่ว่าจะลองเทสอาหารดูครับชิมอาหารดูนะครับ ว่าเป็นยังไงรสชาตินะครับ เอาชิ้นนี้ได้แล้วกัน จิ้มน้ำจิ้มไปนะครับ เนื้อนุ่มมากครับ เคี้ยวง่ายนุ่มมาก แล้วก็น้ำจิ้มเราก็โอเครสชาติ ถ้าได้ดีแล้วแบบเพี้ยใส่ไปคงจะดีนะครับ โอเคครับ วันนี้เนื้อย่างจิ้มแจ่วเรานะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ เป็นอาหารอีสานบ้านเรานะครับแซ่บครับ